สวัสดียามเช้าครับ ก็เก็บบรรยากาศ เช้าๆบ้านสวนมาให้ชมนะครับ หลังจากที่ส่วนใหญ่ก็จะอัปเดตเกี่ยวกับการปลูกผักหวาน การเลี้ยงปลาการทำนาส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ ของฤดูฝนมาให้ดูนะครับ เสียงเพลงจากตะเนียงแก มาแต่งคันนาของแกนะครับ <laughs> ฝั่งโน้นก็จะเป็น แปลงปลูกผักหวานปี หกอะไร61มั้งครับปี61ปี61นะครับ มีร่มกฐินเทพาเป็นร่มนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเช้าๆ ก็มีไม้ดอกไม้ประดับพอได้ เจริญหูเจริญตา <laughs> ตะเนียงกำลังปั้นคันนาแต่งคันนาอยู่ เสียงเพลงก็กล่อม ท้องฟ้าก็สวยครับ แปลงผักหวานป่าข้างหน้าก็ หน้าฝน ช่วงนี้งดเก็บผักหวานแล้วนะครับช่วงนี้งดเก็บผักหวานแล้ว หญ้าก็มาแทนที่ <laughs> หญ้าก็มาแทนที่ เห็นไหมฮะ บรรยากาศรวมๆตอนเช้าๆครับ แถบข้างหน้านี้ก็มีพะยูงมีประดู่ เป็นไม้ร่มเงาไม้พี่เลี้ยงให้กับผักหวานนะครับ กะว่าจะสร้างป่าให้มันเป็นป่าเบญจพรรณ สร้างป่าเบญจพรรณนะครับ มีเห็ดมีอะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่เราก็ค่อยๆว่ากัน มีพวก ตอนนี้ก็กล้าไม้รังกล้าไม้เต็งก็เริ่มจะเพาะไว้แล้วนะครับ เล่าบรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ